สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อชมพิงค่ะ
ชมพิงรู้ไหมว่าค้อนอ่ะมีไว้ให้ทุบแต่น่ารักสุดๆอ่ะมีไว้ให้ชมพิงอ่ะ
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูด
ขอถามสเปคได้ไหมว่าชอบคนแบบไหน
ชอบคนสูงกว่า น่ารักแบบ take care ดีเอาใจใส่อะไรอย่างงี้ค่ะ
พูดถึงเราทำไมเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกพอถามเรื่องหนึ่งอยากรู้ว่าชมพิงอ่ะชอบผู้ชายหรือว่าชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิงค่ะ
เขาเปิดตัวไหม
เปิดตัวค่ะ
อยากรู้ว่าแบบตอนที่เราเปิดตัวว่าเราชอบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคนที่บ้านเราเขาว่าไงมั้ง
แม่ก็งงนิดนึงเพราะว่าหน้านั้นเคยเห็นแต่แบบคุยกับผู้ชายใช่ไหมคะ แต่แม่ก็แบบเออตามรอยป้าเลยเนาะอะไรอย่างงี้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
อืม อ่า
เออ
ถ้างั้นตอนนี้โสดไหม
ไม่โสดค่ะ
เรียบร้อยแล้วชมพิงบ๊ายบายลอกลอกลอกสัมภาษณ์วันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
นี่เป็นไง
รู้แล้วว่าหนูจะได้กินขนม
สุดยอดนะครับผมแล้ววันนี้มีขนมมาให้ด้วยขอขนมหน่อยครับ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ใช่สิแหมเอาขนมมาให้นะยิ้มอะไรล่ะขอถามเป็นคำถามหนึ่งแล้วถ้าเป็นผู้ชายออกสาวเนี่ยชอบไหม
ไม่ได้จริงๆหนูอ่ะ
นี่
ไม่ได้ติดว่าแบบเพศไหนอยู่ที่แบบคุยแล้วชอบอะไรอย่างงี้
อืม แต่ตอนนี้เราก็รักแฟน
ถูกหนูให้เลยที่สุดที่หนึ่ง
นี่ไงเรียบร้อยกูแห้งเลย
วินาทีที่ได้พบเธอ